เต็มอิ่มไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับ ครับ ผมวันนี้ถึงพริกถึงขิงเรามาอยู่ที่นี่แม่กลอง วันนี้จะพาไปจับหอย <laughs> อ่านี่สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับ อันนี้ลุงบุ้ยอันนี้ลุงลานสองลุงพาไปจับหอย กี่นาทีลุง สิบสิบนาที สิบห้านาทีเดี๋ยวรู้กันลุยฮู้
ครับพูดถึงหอยแมลงภู่แล้วนั้นขอบอกว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นวิธีการเลี้ยงวิธีการจับ วันนี้เราบุกมาถึงแหล่งที่อยู่ของเขากันครับ และเซียนในการประเด็จศึกหอยแมลงภู่ก็อยู่กับผมครับสองท่านนี้นะครับที่จะพาเราไปแม่ยังไม่ทันอะไรก็ถึงที่หมายของเราแล้ว อย่ารอช้าครับ มาดูวิธีการจับของเขากันเลยดีกว่าครับ
ขึ้นเลยได้
อะเจ้าโอเค
ถ้าขึ้นข้างบนแล้วไม่เลอะ
อ๋อ ท่านผู้ชมอันนี้เขากำลัง สาวขึ้นมาอันนี้เป็นการดึงขึ้นมาเลยเหรอลุงไม่ต้องไปเก็บเหรอลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนน้ำ
นี่มาแล้วมาแล้วโอ้มาอีกเส้นแล้ว เอาละเอาละ ไหนลุงเล่าผมฟังหน่อยอันนี้คืออะไรบ้างฮะ อันนี้คือการเอาขึ้นมา
เอาขึ้นจากน้ำ
เอาขึ้นจากน้ำแล้วขึ้นมาใส่นี่เลยใส่ขอนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วผ่านเข้าเครื่องรูดนี่
ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นวิธีการทำให้มันเร็วใช่ไหมลุง
ฮะ
ทำให้มันเร็วนะอันนี้เอาแบบเร็วนะครับ
ใช่ เอาเร็วเลย
เอาเร็วเลยครับลูกขึ้นมาเลย
เก็บ
ปกติเก็บได้กี่แบบสองแบบ
สองแบบ
แบบนี้แบบแบบ แบบใช้กวาน
มา มาเดี๋ยวไปดูลำนู้นลำลำนู้นใช้ใช้มือ
อ๋อลำนี้ใช้เครื่องครับดึงแบบนี้เลยเดี๋ยวมีอีกลำหนึ่งใช้มือใช้กวานใช้ล็อกนะครับท่านผู้ชมครับแล้วดึงลูดลูดเลยมันมีเครื่องรูดตรงนี้นะ
ใช่
เข้าเอาสายเข้าแล้วลูดแล้วหอยจะหลุดออกหมดนะครับนี่ลูดลูดขึ้นไปเลยนะครับลูดขึ้นไปแล้วหอยก็จะอยู่ข้างล่างมีหลายไซส์เลยมีหอยตัวใหญ่ตัวเล็กด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีหลายอย่างครับท่านผู้ชมครับ
ต้องไป
ติดมาเป็นพวงมีทั้งเล็กทั้งใหญ่มาเต็ม
ต้อง ต้องไปคัดไซส์
นี่มาคัดไซส์อีกทีหนึ่ง
ใช่
อย่างที่เห็นท่านผู้ชมครับทุกคนทำงานด้วยกันเป็นทีมเวิร์กมากนะฮะทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองไม่ต้องมีใครบอกกันนะครับแค่บอกหน้าที่กันว่าเฮ้ยตรงนี้ตรงนั้นบ่อยตรงนี้ดึงมาตรงนั้นคุยกันรู้เรื่องอันนี้ใช้ความเร็ว
ใช่ใช่ ใช่
ใช้ฝีมือนะฮะ อืมได้เยอะนะครับตรงนี้เป็นวิธีหนึ่ง
ใช่
เราจะไปต่ออีกวิธีหนึ่งละ
เดี๋ยว
คันนี้เป็นวิธีแบบโบราณอันนี้แบบรุ่นรุ่นรุ่นใหม่ ถ้ารุ่นเก่าเป็นแบบไหนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
เดี๋ยวพาไปดูรุ่นเก่าลุงลานบอกเดี๋ยวพาไปดูรุ่นเก่าอ่าไปลุงมุ้ยเราพร้อมแล้วนี่หัวหน้ามาใหม่คนหนึ่ง
ใช่
อันนั้นหัวหน้าชื่ออะไรฮะลุงมุ้ย
ลุง
พี่แสงอ๋อมาพี่แสง นะเมื่อกี้เห็นยืนฉีดน้ำอยู่ข้างบน คล่องเลย
เห็นไหมล่ะครับว่ากว่าจะได้หอยแมลงภู่นี่มาอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องเป็นเซียนและเจนจัดในทุกๆเรื่องเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับว่าเจ้าหอยแมลงภู่ของเขานั้นจะเป็นอย่างไร
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับยังอยู่กันต่อครับกับถึงพริกถึงขิงนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดทีวีมาตอนนี้เราอยู่กันกลางทะเลกำลังจับหอยแมลงภู่กันอยู่ครับเรียกได้ว่ามาค่อนข้างเยอะทีเดียว
อ่ะอันนี้เขาดำดำเป็นสิบคน
ไปไป
ประมาณสิบคนสิบเอ็ดคน
อ๋อโหเยอะ
เขาเขาใช้ถุงถุงอวนลงไปเก็บ
อ่าแปลว่า
แต่ตัวใหญ่มันจะน้อยไง
ตัวใหญ่มีน้อยจะเห็นว่ามีท่ออากาศนะครับสายยางเต็มเลยไปตามจุดต่างๆนะ
ก็ อ่าได้ต่างต่างคนต่างมีแนวเก็บ
ต่างของของตัวเอง
เก็บ อ่าแนวแนวใครแนวมันอ่าอ่าใช่ใช่อ่าใช่ใช่
อันนี้แนวหนึ่ง อันนั้นแนวหนึ่ง อ๋อเข้าใจแล้ว เราดูเรือพี่
ได้
ไปไปครับ ไปครับ เร็วเร็วเร็ว อ๋อ โอ้ อันนี้คือไซส์ใหญ่แล้ว
ไม่ไม่ใหญ่มันก็สวยอ่ะหอยสวยอ่ะแต่ถ้าใหญ่มันมีใหญ่กว่านี้ช่วงสองสามปีเนี่ยเชื้อหอยอ่ะมันไม่ค่อยดี
เพราะอะไรครับน้ำไม่ดีหรือว่า
น้ำน้ำไม่ดี
เออ
เชื้อหอยก็เลยเกิดเกิดบางพอพอเกิดบางแล้วหอยไอ้ที่เกิดชุดแรกเนี่ย
ครับ
มันจะบางตัวแล้วมันจะมีช่องว่างเยอะ
อ๋อ
พอช่องว่างเยอะแล้วหอยชุดหลังเนี่ย มันก็จะมาเกิดพอก
ก็เลยกลายว่าจะมีหอยเล็กเกิดมาทีหลัง
อ่าใช่
ไอ้หอยโตอยู่แล้วก็ไม่โตพอมันโตปุ๊บไอ้หอยเล็กก็เลยโตมันก็เลยไม่เท่ากัน
ใช่ ไม่เท่ากัน
ก็เลยต้องใช้คนดำลงไปนะฮะเป็นแบบนั้นอันนี้ขึ้นผลพวงมาจากน้ำไม่ดีนะ
ใช่ใช่ ใช่
งั้นการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราอยากกินหอยแมงภู่อร่อยๆเราต้องช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมนะครับ
เชื้อหอยนี่ไม่ได้มีทั่วไป
ครับ
แต่ถ้าเป็นน้ำทะเลเขียวโดยที่ว่าไม่ไม่มีน้ำรักจืดรักเค็มไหลผ่านจะไม่มีเชื้อหอยเลย
โอ้อันนี้เราเห็นนี่ไม้อะไรครับพี่
เสามะพร้าวเมื่อก่อนนี้จะไม่ใช้ไม่ใช่เสามะพร้าวหรอกจะใช้เป็นพวกไม้ลวกแล้วทีหลังเนี่ยมันมีน้ำเสียบ่อยฝ่าหอยจะจับได้อะ ไม้มันหักเสียหายหมด
ไม้หักไปแล้ว
เนี่ยอย่าง
อย่างนี้เห็นนี่นะฮะ
อย่างที่เห็นเนี่ยเป็นเชือกทีนี้เอามาเอามาลงเนี่ยหมดเลยเนี่ย
ครับ
สี่ห้าสิบฟาร์ม
เชือกทำเป็นอวน
อวนเนี่ยเอามาตัดแล้วมาตีเกลียว
ตีเกลียว
เพื่อเพื่อต้องการให้มีเชื้อหอยมันก็ต้องเกาะอยู่
อยู่ครับ
ถ้าเชือกล้นๆอวนล้นๆก็จะหลุด
มันหลุดได้ อ่า
แล้วที่เอากระลอนแฝนเนี่ย แฝนเพื่อต้องการให้มันหลบน้ำเสียบางทีช่วงน้ำเสียมาเนี่ยจากช่วงดินขึ้นมาเนี่ยกลางน้ำค่อนน้ำเนี่ย หอยตายหมด
ทุ่นนี่คือยกให้สูงลอยขึ้นไว้อย่างน้อยหอยก็จะได้ไม่โดนน้ำเสียข้างล่าง มันน้ำเสียอยู่ข้างล่างนะครับไม่ลอยขึ้นมา
ใช่ แล้วบวกกับไอ้ข้างบนเนี่ยแผ่นต้นจะเยอะไงแล้วมันจะโตไว
มาแล้วมาแล้ว โหนะครับเอาครับหนึ่งครับปึ๊บโอ๊บอ๋อเขามีการโหนแบบนี้ครับ
อืม
ปุ๊บ
ถ้าถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยก่อนนี่เขาจะเขาเขาจะดึงใช้คนดึงขึ้นมา
อ๋ออันนี้ต้องโหนอย่างนี้นะ
แต่ เดี๋ยวก็หลังไม่จะเสีย
นี่ฝีมือคนเดียวเก็บเหรอเนี่ย
คนเดียวคนเดียว
โห คนเดียวเก็บนะเนี่ยท่านผู้ชม
นี่จริงๆแล้วหอยนี่มันบางธรรมดาแล้วแป๊บเดียวก็เต็มเฮียแล้ว
หอยมันบางหมายความว่าหอยมันมีจำนวนน้อยไม่ได้ไม่ได้หนาแน่นนะครับ
น้อยน้อย อ่าไม่ได้หนาแน่น
คืออันนี้อย่างที่อธิบายไปแล้วว่ามันมีรุ่นเก่าที่โตอยู่แล้วรุ่นใหม่มาเกาะอยู่มันก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้วิธีแบบนี้
อืม
ไม่งั้นต้องเข้าเครื่องแบบนู้นนะฮะ
ใช่ใช่
อ่าเอาละอันนี้ ต้องไปขึ้นสายพาน
เพื่อเพื่อคัด
เพื่อคัดตัวอีกทีหนึ่ง
คัด
ก่อนจะไปขึ้นสายพานเพื่อคัดตัวผมขอดูเนื้อข้างในหน่อยได้ไหมพี่
เอาได้ได้เดี๋ยวจะแกะให้ดู
แกะเลยนี่วิธีการแกะหอยครับผู้ชมหอยชม เรียบร้อย
อืม
จบหนึ่งฝา
อันเนี้ยหอยยังมันไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่
ยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะอันนี้
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่ไม่อ้วนเท่าไหร่ฮะนี่ก็ถือว่าแหมแค่นี้ก็น่าเอาไปตั้งบนเตาแล้วท่านผู้ชมสำหรับผมแล้วเนี่ยโอเคแล้วฮะ
ถ้า ถ้าเกิดว่าถ้าอ้วนนะจะต้อง จะต้องเต่งมันจะมองดูมันมันกว่านี้
นันอูมเลยอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
อ่าบวม คือตัวอ้วนเนี่ยมันจะปล่อยเชื้อ
ฮะแล้วครับลุงลานลุงลานบอกว่านี่ตัวผู้นี่ตัวเมียอ๋อเพิ่งรู้เป็นความรู้ใหม่นะ อันนี้ตัวผู้นี่ตัวเมียเอออยากกินแล้วอ่ะ
นี่ไงเตา
โอ้ยเขาย่าง <laughs> ลุงย่างให้เราเรียบร้อยแล้ว เอาละครับเป็นลาภปากของผมแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ธรรมดาเนี่ยที่ว่าที่เขาเผาเผากินย่างกินกันเนี่ย
ครับพี่ ครับพี่
เขาต้องซื้อจากตลาดมาอาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่แต่เนี่ยพุ่งขึ้นจากน้ำมามาใหม่ๆเลย
อ่ะ อันนี้สดแน่ๆเดี๋ยวก่อนต้องชิมมาแล้วมันแตกต่างกันไหมพี่
สดสดแน่ๆเลยเนี่ย ลองชิมดู
ขออนุญาตอันนี้อันนี้ใครทำมาฮะ
ที่บ้านที่บ้านทำมาน้ำจิ้มซีฟู้ดสู้ไม่ได้นะ
ที่บ้านพี่เหรอ นี
เราลองลองเรียกพวกมาชิมดู
่ เอาหนวดออก ขอจิ้มสดก่อนได้ไหมอ่ะ
ฮะ
สดๆก่อนนะ ยังไม่ต้องจิ้มได้ไหมอยากรู้ก่อนว่า
ได้เอาลองลองได้เลย
อ่าไม่ต้องรู้ก่อนว่าสดๆเนี่ยอร่อยแค่ไหน อืม อืม
<laughs>
ไม่ต้องบรรยายหวานอร่อย หอมด้วย อืม น้ำจิ้มนี่ โหพริกเป็นพริกนะครับคุณผู้ชม
น้ำมันเอาตัวใหญ่ๆวางดิตัวใหญ่วางอีก
อืม
เป็นไงน้ำจิ้มจะได้ไหม
อร่อยมากอ่ะ
ฮะ
อร่อยเลย
อร่อยเลยนะ
โอ้โหพริกอร่อยพี่มันหวานแล้วมันหอมคุณผู้ชมครับ
ใช่
มันมีรสชาติของความเป็นทะเล
สดสด
อ่าเพราะว่าน้ำทะเลมันยังอยู่ในนี้ใช่ไหมท่านก็เลยสามารถได้กลิ่นมีความเค็มปนอยู่นิดๆเป็นเค็มของเค็มของทะเลแล้วน้ำจิ้มทีเด็ดมาก
ดีไหม
อืม ผมว่าหอยหน้าน้ำไทยมันต่างกับหอยที่นิวซีแลนด์ยังไงพี่
ใช่ใช่ใช่
ต่างกันนะ
หอยนิวซีแลนด์เนื้อใหญ่เนื้ออ้วน
ของเขาได้ใหญ่ แต่ของเขาไม่ได้ไม่ได้แน่นไม่ได้นุ่มไม่ได้
ไม่ได้หวาน
หวาน ของเราหวาน ถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้ไปเสร็จแล้วเราจะไปขึ้นรางกันดูว่าคัดว่าคัดมันยังไงบรรจุขายกันยังไง กลับฝั่งกันก่อนดีกว่าตอนนี้โอเคนะครับระหว่างกลับฝั่งผมก็จะกินไปเรื่อยๆนี่แหละ <laughs> ไม่ได้ต้องต้องลงเรือกลับ
วันนี้ผมรู้สึกมีความสุขมากๆครับกับรสชาติความสดของเจ้าหอยแมลงภู่ครับจับสดๆย่างสดๆเรียกกันว่าบรรยายได้ยากมากครับความนุ่มความหอมความอร่อยของมันต้องบอกว่าถึงตัวเล็กแต่รสชาตินั้นแจ๋วสุดยอดมาถึงตอนนี้พี่แสนครับจะพาผมไปดูเรื่องราวของขั้นตอนการล้างทำความสะอาดชั่งน้ำหนักกันที่ท่าหอยสิริไพโรจน์นะครับอ้าวมาดูกันครับขั้นตอนเป็นอย่างไร
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เรานั่งเรือเร็วมาก่อนนะฮะล่วงหน้ามานี่เรือเขาเข้ามาเทียบแล้วถามพี่แสนเลยดีกว่าพี่แสนครับนี่ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้กำลังฟ้านหอย หอยเล็กขึ้นมาลอง ลองให้แม่ค้าดู
อันนี้กว้าน กว้านคือเอาขึ้นมา
อ่าอ่าเอามาให้ดู
มีลูกค้ารออยู่แล้วข้างบนนี้
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นะ เอากว้านขึ้นมากว้านคือใช้ลอกดึงขึ้นมา
อ่ะใช่ใช่
ตอนนี้แน่นอนครับที่เห็นนี่นะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราอยู่บนเรืออาจจะเห็นยังไม่เต็มที่ตอนนี้เห็นเห็นแล้วคือเขาเรียงกันเรียบร้อยเต็มลำเรือเต็มจริงๆนะท่านผู้ชมอันนี้ขึ้นไปทางไหนครับ
อืม ลำเรือ อันนี้
ขึ้นทางสายพาน
อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรางเนี่ยจะจะเอาลงเรือ
ลำเลียง อ๋อเอาลงเรืออีกทีหนึ่ง
เอาลงเรือเอาลงเรือ
ครับพี่แสงอันนี้ยังไงพี่
อ๋อเนี่ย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 เดี๋ยวช่วยโกยเนี่ยโกยใส่ใส่รางใส่รางแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวเกลียวเนี่ยเกลียวหมุนขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวลงสายพาน
ไปตามเกลียวนะท่านผู้ชม
มันเนี่ย อ่าอ่า แล้วก็เดี๋ยวก็จะผ่านผ่านผ่านรางขึ้นสายพานไป
นี่ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับไปแล้วอ่า อ่างั้นไปดูตรงนู้นกันดีกว่า
ตัวเล็กเยอะๆตักตักขึ้น
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ไล่ขึ้นมาจากข้างล่างเขาขึ้นตามสายพานอย่างพี่แสนว่าครับขึ้นมาเรื่อยๆลงมาถึงอันนี้อะไรฮะ
อ๋อตัวตะแกรงตะแกรงแยกหอยเล็กหอยใหญ่ปาดหอยเล็กให้มันตกตกรู
อ๋อตัวใหญ่อยู่ข้างบนไอ้ตัวเล็กตกรูไป
อ่าตัว อ่าใช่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 
แล้วออกมาตามนี้อ๋ออันนี้อันนี้เล็กอันนี้เล็กไปทำอะไรฮะอันนี้เล็ก
อ่าใช่ อ่าคัดคัดหอยเล็ก
เขามารับซื้อไป
โรงงานเขาจะเอาไปเป็นพวกอาหารกุ้งผสมอาหารสัตว์อะไรประเภทนี้
อ๋ออันนี้ก็ต่างหากตัวใหญ่
อ่าอันนี้อันนี้ขายแม่ค้า
อันนี้ขายแม่ค้าอันที่มารับนี่คือแม่ค้าเป็นกระบะรออยู่ครับผู้ชมครับเป็นกระบะเป็นคันๆเลย
ใช่ใช่ อ่า
นี่กำลังรอกันอยู่เลย
เดี๋ยวจะ
อย่างนี้อย่างนี้บรรจุบรรจุอย่างเงี้ยบรรจุแล้วไปอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
อ๋อเขาจะไปเขาจะไปเคาะเคาะพวกเพียงออกเพื่อต้องการให้ตัวมันเลี่ยมสวยมองดูแล้วมันจะน่ากิน
ฮะ น่ากินเฮ้ยเวลาไปตลาดมันดูได้ที่ว่าอันนี้สดไม่สด
หอยนี่ถ้าไม่สดนี่มันจะมันมันจะอ้านะ
อ่ารอเลย
อ่าใช่ใช่ปากปากปากจะอ้าจะแย้มอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสดมันอ้าเดี๋ยวมันก็หุบ
ครับผมได้
อ่า
ผมเองถ้าต้มแล้วปากอ้าแปลว่าอะไร
สุก
แปลว่าสุก
อ่าใช่ใช่
ถ้าปิด
ยังไม่สุก
อันนี้คือคัดแล้วนะฮะ
อ่าใช่ใช่ก็คัดตัวเสมอเสมอไว้
อ่า
เอาไว้สำหรับไปรายการโดยเฉพาะ
โอ้ยนี่ท่านผู้ชมก็ตัวใหญ่ครับอันนี้มาตรฐาน
อ่าก็เนี่ยเนี่ยหอยไส้เนี่ยกินกินอร่อยกว่าตัวใหญ่กัน
อันนี้มาตรฐานนะครับ ไซส์นี้กินอร่อยแต่เมื่อกี้ไม่ต้องบอกก็ได้เมื่อกี้กินกันบนเรือทราบดีเลย
อ่า เอาตามดี
ไม่ต้องบรรยายมันอร่อยมันหวานแล้วมันนุ่มมันพูดยากจริงๆเลยแต่แค่นี้ผม
อ่าเออเดี๋ยว
happy เลยเนี่ยเฮ้ย
ถ้าไม่รีบก็จะจะให้เอาไปอีก
พอแล้ว
อ๋อ
เยอะแล้วนี่ทำงานยุ่งอยู่นี่มาเจียดเวลาให้กับเราขอบคุณมากครับพี่แสนขอบคุณมากมากพี่แสน
ครับผม
ถ้าใครไปใครมา
แวะมาหาได้ไหม
ได้เลยได้เลยโทรหากง
ได้ไปเลยต้องมาที่ไหนโทรหากง
อ่าโทรหากงได้เลย
ที่นี่เขาเรียกอะไร
อ่าท่าหอยสิริไพโรจน์
ท่าหอยสิริไพโรจน์นะครับขอบคุณพี่แสนมากอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
เอาละครับน้ำจิ้มอร่อยมากนะกินแบบนี้ท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะนำหอยแมลงภู่จากที่นี่นะครับกลับสู่ช่วงหน้าไปเจอกัน
<laughs> อันนี้
เอาอันไหนดีอะไปอันนี้กัน
เดี๋ยวเอาเอาเอาถุงปุ๋ยใส่
เอาถุงใส่อะ <laughs> หนักหนัก ไม่รู้เลยว่าหอยหนักขนาดนี้
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้น น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีน วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส จี โอ ครับกลับสู่ช่วงถึงเครื่องถึงครัว ขอบคุณงามๆครับสำหรับท่าหอยสิริไพโรจน์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามลุงลานพาเราไปดูเรื่องราวของการเก็บหอยผมต้องบอกว่าผมประทับใจจริงๆนะครับทั้งลุงมุ้ยนะครับแล้วก็พี่แสดและคนอื่นๆลูกเรือทุกคนต้องบอกว่าทำงานกันเป็นทีมเวิร์กเป็นเรื่องของการใช้ประสบการณ์ความชำนาญในการวางแผนของลุงลานวันนี้ขอบคุณมากครับลุงลานครับเอาละครับมาถึงเมนูของเราครับแน่นอนเราได้วัตถุดิบชั้นยอดของไทยนั่นคือหอยแมลงภู่แล้วแน่นอนครับหอยแมลงภู่สดๆแบบนี้เราทำกันอร่อยๆในอีกแบบหนึ่งของเรานั่นคือเรียกว่า แกง แกงของเราคือแกงแกงหอยใบยี่หร่ากับข่าอ่อนเรามาเริ่มกันเลยโดยการ ตั้งกระทะ โอเค มาถึงตรงนี้ผมขออนุญาตหั่นสักหน่อยนึง ข่าเราแค่หั่นมันเป็นแว่นๆบางๆโอเคไหมครับตอนนี้กระทะผมเริ่มร้อนแล้วนะครับ ผมแค่บอกผมจะหั่นบางๆประมาณนี้โอเคเรามาเริ่มกันแน่นอนครับเราจะทำให้เครื่องแกงของเราหอมขึ้นโดยการใช้พริกแกงคั่วใต้เหลืองผัดขาวทอดก็ต้องเป็นโอลีนฟ้าเหลืองแล้วครับ อ้าวเราจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนก็ใส่ลงไป ผมใช้เครื่องแกงประมาณนี้ผมกะเอาน้ำมันประมาณนั้น โอเคครับ เท่านี้เอง โอลีนระวังนิดนึงครับใช้ความเร็ว อืม คั่วให้มันหอมสักนิดนึงถึงจะสมกับเป็นแกงคั่ว แน่นอนครับเรามีกะทิเราใส่กะทิลงไป นั่นแหละ แล้วค่อยตั้งไฟครับ เมื่อเขาร้อนขึ้นพร้อมที่จะเดือด เราจะใส่ข่าลงไป ใส่เลย ให้เขามีความหอมของข่า มีความหอมของเครื่องแกงแล้วปรุงรสกันด้วย หนึ่งน้ำตาลปี๊บสอง ซอสปรุงรสฝาเขียว แน่นอนที่สุดท่านก็ต้องชิมก่อนนะครับว่าตอนนี้ น้ำกะทิของท่านนั้นรสชาติเป็นอย่างไร มันหอมมันมัน เพิ่มรสชาติกัน ผมต้องการรสชาติที่เข้มข้นแน่นอน มันมันแล้วก็หวานปลาแล่มปลาแล่ม แบบฉบับของแกงคั่วนะครับน้ำตาลปี๊บ ผมปรุงไว้ก่อนครับให้รสชาติมันได้ที่อย่างที่เราอยากได้เรามีใบยี่หร่าถูกไหมครับแน่นอนที่สุด ท่านก็เอาใบยี่หร่าออกมา เด็ดเป็นใบๆครับเอาแต่ใบครับท่านผู้ชมครับ ก้านไม่ต้องเนี่ยเอาใบใหญ่ๆมา ท่านก็หั่น โอเคครับ เราเอาไข่ใส่เขาลงไปนั่นแหละ เพราะต่อจากนี้ไปสิ่งที่เราต้องใส่ลงไปนั่นก็คือ นี่ไงเล่าหอยแมลงภู่ของเราครับ ใส่ลงไปเลย โอเคเท่านี้น่าจะพอ เอาละ คลุก คลุก สักนิดนึงเนื่องจากว่ากระทะมันใหญ่ครับไฟมันอาจจะยังไม่ร้อน ผมจะขออนุญาต ปิดฝามันสักหน่อยหนึ่ง เอาละเราเร่งไฟ ขอไม่เกินห้านาทีครับแป๊บเดียว โอเคครับประมาณห้านาทีพอแล้วเอาเท่านี้พอดึงสองสามตุ้ม นั่นแหละสังเกตนะครับฝามันอ้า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 แปลว่ามันสุกคลุกกันสักเที่ยวหนึ่ง ผมถือว่ามันเรียบร้อยแล้วครับเรา เสิร์ฟ แน่นอนครับผมมี โหไม่ต้องเลือกเลยครับมันใช้ได้ทุกตัวแน่ๆ ไม่อยากจะบอกเลยครับ มันหอมมากแต่ที่แน่ๆคือมันร้อนครับขอย่างก่อน อ่ะน้ำสักหน่อยหนึ่ง อืมนะ แล้วก็มีน้ำสักหน่อยหนึ่ง ราดน้ำให้ชุ่ม โอเคครับ ที่เหลือท่านก็อาจจะประดับมันด้วยความหอมของใบยี่หร่าอีกสักครั้งหนึ่ง สำหรับแกงหอยใบยี่หร่าข่าอ่อนพร้อมเสิร์ฟครับเชิญครับ เรามาเริ่มชิมกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับแน่นอนสุดคือผมขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันมันหยิบง่ายดี นี่มันยังมีน้ำอยู่ข้างในนี้นะครับตรงนี้คือน้ำแกงของเรา ชิมน้ำแกงสักหน่อยหนึ่ง มันหอมเครื่องแกงมันมีรสชาติของเครื่องแกงมีความหอมของใบยี่หร่าแล้วเนื้อล่ะอืมไปด้วยกันเลย อืม อืม ไม่อยากจะพูดเลยว่าอร่อยมาก ความนุ่มความหอมของหอยแมลงภู่ยังคงความอร่อยแต่มีความหอมของเครื่องแกงเข้ามาช่วยมีรสชาติต่างๆเข้ามาทั้งกะทิทั้งใบยี่หร่าความหวานของน้ำตาลปี๊บทุกอย่างซอสปรุงรสถึงแม้น้ำแกงจะใสแต่รสชาติที่ได้มันเข้มข้นตรงนี้ที่เราทำกันอยู่นั่นคือเมนูง่ายๆที่ท่านทำได้เองนี่คือหอยแมลงภู่ของคนไทยน่านน้ำไทยทะเลไทยครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะพบกันสัปดาห์หน้าต้องบอกว่าอย่าลืมนะครับสำหรับคำแนะนำทุกอย่างท่านจะแนะนำวัตถุดิบท่านจะติชมรายการ น้อมรับทุกอย่างครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับกำลังใจของทุกๆท่านครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันพฤหัสหน้ากับถึงพริกถึงขิงกับผมตั๊กณภัสกรวันนี้ขอให้อร่อยครับแล้วมันอร่อยจริงๆด้วยกับหอยแมลงภู่จากของเรานี่แหละครับเอ้าเจอกันครับลาสวัสดีครับ สุดยอดเลย